ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ มาบอกเคล็ดลับจะเห็นว่าหนุ่มแหม่มนะเป็นคนที่ไม่มีพุงเลย ทุกคนจะเห็นว่าแบบดูหน้าท้องแบนราบทั้งที่จริงอ่ะเราชอบทานมื้อดึกมากๆเลยนะคะเราเป็นคนนอนดึกมากๆเลยนะทุกคนทีเนี้ยพอนอนดึกใช่ไหมมันก็ทำให้เราหิว พอหิวมันก็ต้องหาอะไรกินไม่งั้นทำงานต่อไม่ไหวค่ะ ปรากฏว่านะหลังจากที่ทานดึกติดต่อกันอ่ะพุงเริ่มออกเริ่มออกเรื่อยๆคือแบบเหมือนมันกินดึกแล้วมันสลายไปไม่หมดอะทุกคนแล้วมันก็สะสมกันทำให้แบบพุงมันออกก็ไปเจอตัวหนึ่งดังมากตัวนี้นะคะเป็นไฟเบอร์ลิโซ่ค่ะทุกคน นี่ไม่รู้ว่าเคยเห็นกันหรือเปล่า แต่ว่าเราทานแล้วอะเห็นผลดีมาก เราทานก่อนนอนนะคะ แค่วันละซอง ใช้ผสมกับน้ำเปล่าเลยทุกคน นี่ก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะทำให้ช่วยคุมหิวด้วยนะ ทานไปแล้วแบบขับถ่ายคล่อง คุมหิวนาน แต่เราจะชงให้ดูกันเลยค่ะ ชงง่ายมากๆดูสิทุกคนเหมือนน้ำส้มเลย ก็คือเหมือนทำน้ำผลไม้ดื่มแค่นั้นเองค่ะ มันง่ายมาก คือแบบอร่อยแล้วยังทำให้พุงยุบว่าตื่นมาคือหน้าท้องแบนราบแบนราบสุดๆ นี่นะคะขับถ่ายคล่องมาก มันแบบมันโล่งท้องอะทุกคน วันไหนที่แบบ ทานมื้อดึกๆมาจับเจ้าตัวนี้ก่อนนอนนะคะ ตื่นมาคุณจะไม่อึดอัดเลย แล้วตัวนี้นะคะ ไม่ปวดบิดเลยทุกคน กลิ่นหอมผลไม้นะ เหมือนน้ำผลไม้จริงๆ